สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง nuplechannel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันเป็นหัวข้อที่มีเพื่อนๆโหวตมานะคะ ซึ่งก็ขอบคุณมากเพราะว่าเปิ้ลหมดมุกแล้วในการที่จะคิดว่าจะทำหัวข้ออะไรดี ก็ต้องไป request จากเพื่อนๆ ใครมีคำถามก็มาโพสต์กันได้เนาะ วันนี้หัวข้อก็คือเวลาคุณมีความรักอะคุณจะนิสัยเป็นยังไงบางคนเป็นไหมเราจะรู้สึกตัวเองนะเวลาเรามีความรักอะนิสัยเราจะไม่เหมือนเดิม บางคนก็นิสัยดีขึ้น บางคนก็อาจจะมีมุมมองหรือมีด้านมืดอะไรบางอย่างออกมาอะไรเงี้ย เรามาดูกันว่าเวลาคุณมีความรักความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนิสัยคุณจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือคุณจะเป็นยังไง เรามาดูกัน วันนี้สำหรับไพ่ที่จะใช้ค่ะคือนี่เลย Charactemotioncards นะเป็นการ์ดของมันเอง ซึ่งเหมาะสมมากเพราะเราจะมาดูอารมณ์ความรู้สึกกันใช่ไหมว่านิสัยคุณจะเปลี่ยนไปไหมคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอะเรามาดูค่ะเพื่อเป็นเขาเรียกนะเหมือนเข้าใจตัวเองเนาะเวลาเรามีความรักนิสัยเราจะแบบเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดีมีเลขให้เลือก3เลขค่ะเราเลือกจากเลขที่เราชอบเนาะ1 2 3ไม่ต้องนึกถึงใครเลยก็ได้หรือจะนึกถึงแฟนก็ได้อะบางทีเหมือนแบบเราอยากรู้ว่ามุมมองของแฟนเวลาเรามีความรักและแฟนเราคิดว่าเราเป็นคนยังไงหรือถ้าเรายังไม่มีตอนนี้เราก็คิดถึงตัวเองค่ะว่า เวลาเรามีแฟนเนี่ยนิสัยเราจะเปลี่ยนไปหรือมันจะเป็นยังไงหรือเปล่า นะเริ่มต้นที่เลข1นะคะมา เมื่อจะหยิบให้กองละ3ใบก็แล้วกันเนาะอะคนที่เลือกเลข1ค่ะเวลาคุณมีแฟนและนิสัยคุณจะเป็นยังไงเป็นมุมมองของคุณเองเป็นจริงๆหรือว่าจะหมายถึงมุมมองของแฟนคุณก็ได้นะ เลข1ค่ะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเดี๋ยวเราขยายไปพร้อมกันนะเดี๋ยวขอหยิบให้ครบ3ใบก่อนเวลาคุณมีแฟนคุณจะมีลักษณะเป็นยังไงใจร้อนแล้วก็ โอเคอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่อะโอเคเวลาคุณมีแฟนค่ะไอ้คำว่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอะเปิ้ลคิดว่าคุณจะเป็นคนเปิดเผยนะเวลาคุณมีแฟนคุณจะประกาศให้โลกรู้คุณจะเหมือนแบบอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณมีแฟนแล้วนะแฟนของฉันคือคนนี้คุณจะไม่อยากจะปิดบังคุณเป็นคนเปิดเผยค่ะพาไปรู้จักคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไปไหนก็พาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่สนิทหรือไม่สนิทก็ตามก็จะรู้เวลาคุณมีแฟนว่าคุณเป็นแบบมีแฟนคือใครหน้าตาอะไรชื่อคือเปิดเผยอะเล่าอะไรแบบนี้เนาะคือภูมิใจอยากจะ present อะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็ใจร้อนใจร้อนหมายว่าเวลาคุณมีความรักคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเร่งรีบในความสัมพันธ์มีความเขาเรียกนะอยากให้มันพัฒนาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันชัดเจนถึงบอกว่าพาไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้จักแบบอย่างรวดเร็วบางทีรู้จักกันแป๊บเดียวก็แบบตายละคนนี้แฟนฉันแบบพาไปแนะนำเลยก็เป็นไม่ได้อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วว่าคุณก็จะมีความเหมือนแบบใจร้อนอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะแต่คุณก็จะมีความแบบอยากจะเหมือนแบบดูแลเขามีความอบอุ่นมีความแบบเป็นคนที่ช่วยเหลือดูแลอะไรเขาได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ดีนะคะต่อมาคนที่เลือกกองที่2บ้างขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะเรามาดูกันค่ะว่าคนที่เลือกกองที่2นะไพ่จะออกมาบอกว่าอะไร เก่งภาษาเดี๋ยวเราดูก่อนนะมันต้องดูหลายใบประกอบกันเนาะอะไรอีก ปณีประนอมโอเคอีกใบหนึ่งค่ะคนที่เลือกกองที่2นะ รสนิยมดีโอเคแปลว่าตอนที่คุณมีแฟนค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะแปลว่าคุณจะพูดเก่งนะคุณจะสามารถแบบเขาเรียกอยากสื่อสารเนาะคุณก็จะชอบพูดกับแฟนคุยกับแฟนมีอะไรก็มุ้งมิ้งจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยได้และประนีประนอมแปลว่ามีอะไรคุณก็จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะก็จะแบบ ค่อนข้างจะเหมือนแบบฟังอะเหมือนแบบไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองเป็นคนที่รับฟังแล้วก็ยอมบางทีมันอาจจะหมายถึงคุณยอมเขาก็ได้นะบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะไม่โอเคแต่ว่ารักอะเนาะเราก็เลยยอมเขาแบบนี้ก็เป็นไม่ได้ก็จะมีความประนีประนอมรสนิยมดีก็แปลว่าคุณก็จะมีแบบเลือกสรรสิ่งดีๆให้กับแฟนคุณเสมอๆแบบนี้ก็ได้ค่ะพยายามจะแต่งตัวดีดูดีสวยขึ้นหล่อขึ้นเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับแฟนของเราก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอันนี้คือกองที่2นะต่อมาคนที่เลือกเลข3ค่ะมาดูกันเวลาคุณมีแฟนเนาะ นิสัยของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ3ใบเหมือนกันเนาะมาดูกัน สายชิล คุณก็จะชิลๆนิดนึงจะอาจจะไม่ค่อยกดดันอะไรมากต่อมาปากไม่ตรงกับใจมันดีดออกมานะก็อีกใบหนึ่งค่ะ อะไรเอ่ยเนี่ยขออีกสักใบหนึ่ง โรแมนติกอุ้ยคนนี้เป็นสายแบบธาตุน้ำเนาะเป็นแบบคนกรกฎพิจิกมีนก็ได้หรือเป็นคนที่แบบอ่อนไหวละมุนละไมสายชิลเนี่ยคุณก็จะมีความเหมือนแบบไม่ค่อยพูดไม่เหมือนกองที่2เมื่อกี้กองที่2คือเจาะแจ๊ะจุกจิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่กองเนี้ยจะเป็นแนวเหมือนแบบชิลๆยังไงก็ได้มีแฟนก็อาจจะเหมือนเพื่อนแต่มันมีความโรแมนติกอยู่ในนั้นนะคือก็อาจจะชอบการดูแล take care ห่วงใยเป็นความแบบธาตุน้ำมีความเป็น feminine มีความเอาใจใส่ มีความเป็นแบบถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะอยากดูแล take care มีความแบบอยากหวานอยากจะแบบให้แฟนทำนู่นทำนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีความแบบไม่ค่อยพูดหมายความว่าขี้งอนขี้น้อยใจก็ได้นะ สายชิลในที่เนี้ยบางทีก็เหมือนแบบ ก็เรื่อยๆแต่ก็อยากให้เขาเป็นคนที่มา treat เราเป็นคน take care เราแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ไม่ค่อยพูดหมายความว่างอนเก่งอะคืออยากได้อะไรก็อาจจะไม่ค่อยพูดเพราะฉะนั้นกองนี้เวลาคุณมีแฟนนะการสื่อสารจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำก็คือมันจะดีขึ้นถ้าเกิดคุณชิลจริงๆและคุณมีการพูดคุยกับแฟนเยอะบางคนอ่ะมันมี2แบบในกองนี้นะก็รู้สึกว่าเป็นชิลไปเลยก็คือแบบมีแฟนก็เหมือนไม่มีเป็นแบบเรื่อยๆไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากคุยกันน้อยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเวลาเจอกันก็โรแมนติกกับอีกแบบนึงก็คือมีอะไรไม่ค่อยพูดมีอะไรก็น้อยใจก็เก็บไว้แล้วก็แบบอยากให้เขาทำในสิ่งที่เราอยากได้แต่ว่าเราก็ไม่บอกให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกองนี้ก็อาจจะต้องสื่อสารกันเยอะขึ้นมานิดนึงนะแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหวังว่าจะถูกใจกันเป็นคลิปสั้นๆใครชอบอะไรแบบนี้เนาะก็มาคอมเมนต์กันได้อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็พูดกันได้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย